มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มไปทำงานเก็บขยะในสิงคโปร์เงินเดือนกว่า 77,000 จากกรณีมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้แชร์คลิปวิดีโอเผยประสบการณ์ภายหลังจากไปทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด และเก็บขยะที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ โดยเผยค่าเงินตอบแทนที่เขาได้รับ สามารถทำเงินได้มากถึงเดือนละประมาณ 6,000 ถึง 9,600 ริงกิตมาเลเซีย หรือว่าราว 48,000 บาท ถึง 77,000 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามหนุ่มรายดังกล่าวเผยว่าแม้ว่าจะได้รับค่าจ้างที่สูง แต่งานก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในการทำงานไม่น้อย และต้องอดทนที่จะฝ่ามันไปให้ได้ทว่าหลังจากนั้นมีชาวเน็ตมาเลเซียบางรายเข้าไปโต้แย้งว่า อาชีพในประเทศมาเลเซียนั้นได้เงินตอบแทนดีกว่านี้ค่ะ หนุ่มเจ้าของโพสต์นะคะ จึงเข้าไปตอบว่า งานที่ได้ค่าตอบแทนสูงในมาเลเซียอาจจะเป็นงานสำหรับผู้ที่มีการศึกษาสำหรับผมที่ไม่มีวุฒิการศึกษาถ้าอยู่ในประเทศของผม แล้วผมสามารถทำเงินได้ 7,000 ถึง 8,000 หรือว่า 9,000 ริงกิต ผมก็อยากจะได้เหมือนกัน ภายหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้รับความสนใจจากผู้คนบนโลกออนไลน์ บางคนเข้าไปถามว่าเขารู้สึกอายกับงานที่ทำบ้างไหม ซึ่งเขาตอบว่าเขาไม่เคยอายแล้วก็รู้สึกขอบคุณสำหรับงานของเขา เรามีชะตากรรมที่แตกต่างกัน พระเจ้าได้วางแผนที่ดีที่สุดสำหรับเรา ตราบใดที่ผมไม่ได้ไปขโมยหรือขอใคร ตามรายงานท้องถิ่นนะคะ เผยว่าแม้ว่าเขาจะเป็นชาวมาเลเซียที่ไปทำงานที่สิงคโปร์ แต่เขาเองก็ไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นนะคะ โดยเขาอาศัยอยู่ที่เมืองยะโฮบารูในประเทศมาเลเซียกับครอบครัวแล้วก็เดินทางไปทำงานที่สิงคโปร์ทุกวันค่ะ จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะได้รับเงินค่าจ้างที่สูง แต่งานก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในการทำงานไม่น้อยนะคะ และต้องอดทนที่จะฝ่าไปให้ได้ ยังมีชาวเน็ตมาเลเซียบางรายเข้าไปโต้แย้งว่าอาชีพในมาเลเซียนั้นได้เงินตอบแทนดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ